สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ ย่าพาเพิ่นกำลังอุ่นข้าว
อืม
ได้ไปหน้าอยู่บ่มื้อนี้
ไปแล้วเนาะ
บ่เอ้ยเบิ่งค่ะ
เออ
เบิ่งเบิ่งพ่อใหญ่พอง
ได้รถแล้ว
กับย่าพาเพิ่นมาซื้อส้มรถเพิ่น
เออ
เสร็จแล้วเสร็จอีกอยู่
อืมไปแล้วเจ็ดอีกตัวได้รถงามเนาะ
เอ้ย
มาขับมาคูน
อ่าไป
โอ้มืด
ขี่ไปวัดไปว่าขี่ไปโขกไปป่าได้เบิดทุกอย่าง
สิขี่ไปหยังก่อนเนี่ย
ฮะ
เอามันคือบ่มีหลังคา
เอาโคมีตัว
นี่แบบนี้ตัวแบบรถด้าม
รถดำได้ดิ
รถหยังกะโพ
รถด้าม
รถดำบ่
เออแก้ดิน
อ๋
ก็ได้
ด้ามได้
อ
ด้ามได้
บ่ใส่หลังคาบ่
ไอ้นี่ออกแล้วก็
บ่
ถอกอ้าเลยเลย
อืมเป็นรถดำน้อย
รถด้ามหน่อยแบบเอวหน่อยด้าม
อ่า
อืม เสร็จแล้วเสร็จอีกอยู่ค่ะพี่น้อง มันมืดเด้อเงินมืด
บางหันแล้วก็ขับไปอยู่
ไปไปหอดใส่แล้วมาหอดเมื่อนี่
รถเงี้ยแม่บ่รู้ไปเบิ่งเงี้ยนเขา
อ๋อขี่ขึ้นไปเฮือนลุงเสือภาษาแล้วรอบนึง
อืมแล้วก็ไปรอเบิ่งเขา สิใส่ปุ๋ย
ขี่คักบ่เนี่ย
ครับนั่นน่ะ
มอนขนาดบ่ใส่น้ำมันหยัง
เดี๋ยวมัน เข้าหา
เบนซินเก้าห้า
บินซินเขา
สีมันงามเด้สีน้ำเงิน
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ไปมอบให้วัดนี่สี
เออ
สีแดงของพยาบาล
แดง เออ
ได้พร้อมกันมาแต่นครสวรรค์สร้างนครสวรรค์
อ๋อเป็นรถเขาแต่งแม่นบ่เขาประกอบขึ้นมาเนาะ
นะ เขาประกอบเขาดัด
รถประกอบเขาเรียกรถประกอบ
ไทยดัดแปลงเครื่องเป็นเครื่องจีน
อืม อืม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 
เครื่องจีนแบบอันเครื่องแบบเฮ็ดมา
โอ้ยวันหยุดขอขี่ดิเด้อวันหยุดเด้อสิลองขับเด้อ
เฮ็ดแบบอันน่ะ Honda
เพื่อสิได้เอาไปหาเห็ดหาหน่อไม้อะนะ
โอ้ยสบาย
แม่
อ้าวเว้ยคักขนาดเลย
ขี่ง่ายๆ
ขี่ง่าย
เพราะว่าบ่มีบ่มีขาดเกียร์ออโต้คือมอเตอร์ไซค์น่ะ
ๆอ๋อคือรถยนต์เฮานี่ล่ะ
อันนี้
บ่ได้มีคาดเออเออ
เกียร์หนึ่งก็เดินหน้าตลอดจนฮอดเกียร์สี่
อ่า
ถ้าขึ้นถอยหลังก็ขึ้นตัวนี้ตึก
อืม
ขึ้นตัวนี้ตึกก็เข้าเกียร์หนึ่งอะบิดก็ถอยจากจากเลย
เออ
สิมีสัญญาณเตือนไฟเลี้ยวคือกัน
เบะ เบะจะบ่หัดบ่
หึ
เอา
หัดให้ยายพาเนี่ย
แล้วแต่หัดกับบ่ได้ยาก
เออเบะเจ้าคือบ่ลองขับเนี่ย
ว่าอีแม่ก็ขึ้นแล้วเด้
เอาลองนั่งอยู่ลองนั่งอยู่
อีแม่ว่าเจียน ขับไปอยู่บ้านกุ๊ก
เบ้ย
โอ้ยบ่ได้ย่างว่ะ
คุณน่ะคือขนาดเลย
อืม คือขนาด
คือคือใส่เสื้อตัวเก่าอีกแล้วซักแล้วบ่เสื้อตัวนี้
บ่
อ่าน ใส่สองสามรอบแล้วบ่ซักจักเทื่อเด้อค่ะนี่
เขาเขาบ่ถ่ายเลยเขาว่า
บ้ากระถ่ายอยู่เนาะ
ถ่ายอยู่แต่ว่าเขาบ่ออกนะ
บ่ออกกับยา
โอ้ยคือขนาด
เสืองามปานนี่สิเป็นหยังพระกินนี่แล้ววะเสืองามปานนี้
ยาพาคือขนาดเลยทำทาขึ้น
คุณทาเป็นหยัง
ฮัดให้เราเลยเด้อโพดเด้อ
อืม
มือจันเตือนออกเนาะ
ปูพองเสร็จแล้วเสร็จอีกอยู่ค่ะนี่
เครื่องเกียร์จัง
พอแต่มักสีอยู่สีงามเด้ มีทะเบียนบ่นี่มีเลขทะเบียนบ่ บ่มีแหละเนาะมันบ่ได้จดถูกต้องเนาะ
บ่บ่มีเขาบ่ได้ใส่ทะเบียนเลย
อืมอืมอืมเป็นรถประกอบ
แต่ว่าเขาว่ามันสิมาน้ำหลังอยู่เลย
อ๋อแสดงว่ามันสิมีอยู่
มีเบิดเลยเนาะแต่มอเตอร์ไซค์ก็ยังมี
อืม เอ้ยหญ้าพาคือขนาดเลย
ใส่แล้วกุญแจบ่ได้ใส่กัน
ดีใจอยู่บ่ปูพองมาแล้ว
<laughs> ดีใจเลยเนาะ
บ่ได้ถามเรื่องรถถามว่าดีใจบ่อัน
เออดีใจ
ดาริ่งมาแล้วนะ
เออ
ดีใจ
มีผู้มาเผา
ใส่แล้วกุญ
เพราะว่าสิมีคนลูกหนึ่งข้าวให้กินหญ้าพาว่าก็ลูกแต่เช้าเด้พวก
เฮือนเนาะ เออ
ใส่แล้วกุญแจบ่ได้ใส่คันให้เด่น
เออ
พี่น้ำข่อย
อืมเอาก็จะเผาไร
มา ถอยออกไปแบบใหม่กัน แล้วไปจอดมันคือเก่ามันตี
มัน
โอ้เฮา
ข้าง
มัน
อุตส่าห์ออกมานึกว่าแม่นสิอันเอารถสำล้อเข้าไปข้างใน โอ้ยหญ้าพา
ห่อนขนาดเลย
เอาถอยถอยยาย
บ่ถอยไปใส่คือบ่เป็นเนาะ
บิดกุญแจแม่
นะ คือสิถอยเป็นเนาะแล้วคนบ่เป็น
โอ้ยคือขนาดเนาะ
เห็นแต่ขี่ยังวะ
เอองาม หน้ามันงามดิ
อืม
ทรงมันงาม
ที่รถเอวเนาะ
อ่าคือกระโดดเดียวโป๊ะเดี๋ยวค่อยเอาเข้าไปก็ได้ดอก เดี๋ยวจะเข้าไปให้
คนนั้น ขั้นนั้นมา มันเลี้ยวไว้ไว้ทั้งสามมัน
ขี้บุขี้ตมเมื่อน่ะยังบ่ได้ล้างอยู่ไปหน้าแบบทางสมบูรณ์สมบัติแฮง
โอ้ยหอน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 ไร
บ่แม่นฮ้อนขนาดบ่เครื่องมันน่ะขี่มาแต่กกอกอ่ะ
มันผักคือหนึ่ง
พักเทื่อหนึ่งเนาะ
ผักกินอยู่
ลูกคนละขี่กับอีนิด
เออ ลงแล้วบัดนี้ยาพา
ผักกินอยู่อันกินข้าวอยู่ อัน อากาศบ่ค่อยนอนอากาศ
อืมอุ้ยซาใส่หลังคานี่
อยู่วางแดดขั้นหน้า
เพื่อสร้างเขาเฮ็ดได้นะเพื่อเขาเฮ็ดหลังคาใส่ได้
มาสมา มาสายชุงเนิน
อืม เพราะเพื่อมีสร้างเฮ็ดหลังคาใส่ได้ก็เฮ็ดใส่ลวด
คนบ่ตกเนาะ
แม่นมันจังสิขี่ได้หลายคน
คือตามเราอะ
ยามฝนมันก็กั้งแดดนะพูดถึงบ่หลายดอกมั้ง บ่หลายดอกเดี๋ยวสิออกให้ดอก
ไถนี่แหละก็
ถ้ามีคนใส่หลังคาให้นะ
เอาแกดินก็สบาย
สิแกไปใส่ดิน
เอาแกมาใส่น้ำมันนี่เลย
โอ้ยสิไปขุดเอาบ่เอามากระจก
รถดำเนาะ
มากระจกขุดเอาบ่ขุดเองแล้วก็แกมาใส่เฮือนเนาะ
เออรถใส่
คือคือคือ สวยงามมากนะคะ ปู่ผ่องได้มาจากลุงพลนะคะเนี่ย พระแก้วมรกตลุงพลให้เลือกเอาเลยว่าซั่นก็ได้เลือกตัวนี้มามัก
มีสององค์
มักองค์นี้ว่าซั่นค่ะ
มักตรงนี้ก็ มีกราบ
คัดทำความสะอาดแล้วสิเอาขึ้นห้านพระบ่โพ
สักการะบูชา เอ๊ะคือของ
เอาขึ้นหิ้งพระนะคะ
แม่น
ทำความสะอาดอยู่นะคะตอนนี้
โอ้หวัดดี
เอาหวัดดีหวัดดี
โบ้ยคือมาได้องค์พระอัน
โอ
ดูป้าอ่อนมาจากนา
้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณเอฟ
ป้าอ่อนเพิ่งมาจากนานะคะมีหอดขากล้องเปิดเน็ตเป็นระบอเปิดเน็ตเป็นระบอ
ซีปู่ของยาพาแฟมิลี่ ฮะ
เปิดเน็ตเป็นระบอ
ยังเลยก็คุณแหม่มเปิดตั้งแต่วันนั้นเลย
ไม่ได้ปิดเลยวะที
เออ
บ้าเว้ย
ใช่ล่ะ
เพิ่นมาตั้งแต่อันนี้เด้อค่ะนี่มาตั้งแต่นาป้าอ่อนมาแต่นา
ก็เลย อ่ะ เออ
เปิดเน็ตบ่เป็นก็เลยบ่ต้องปิดเลยบัดนี้ตั้งแต่มื้อพุ่นเปิดไว้ตลอดเลยมันก็กินก็กินเงินเท่าไหร่เนาะ
แมน แมน เอา
แม่นเป็นรายเดือนหรือรายหยัง
ได้เดือน
โอ้ดูปู่ผ่อง ทำความสะอาด พระพุทธรูปก่อนพระแก้วมรกตนะคะ
มันแม่นเก่าเท่าใดแห้งนั่น นั่นบ่โปะแห้งขังบ่
ฮะ อันไหน
นี่แหละองค์พระ เจ้ามาทำความสะอาดเป็นหยัง
บาย
บ่แม่นบ่แม่นเก่าเท่าใดแห้งขังบ่
<laughs>
เอ้ยก็ย้ายมาใหม่ก็ทำความสะอาดให้เพิ่น
ทำความสะอาดก่อน
อ๋อ
ตัวมันจะ
แล้วก็
อ๋
เข้าฤดูฝน
เช็ดได้ป่ะนี่เช็ดผ้า
อ
ฤดูฝน
เช็ดผ้าจับเจือเอาผ้าเช็ดจับเจือแล้วจะเอาขึ้นหิ้งพระ คือฮอดแห้งบ่บ้านนั่นคือมาเร็วแท้
ว่าสิบ่มาแล้วเขาบ่ได้ว่านั่นเลยมันเปลี่ยนใจเมื่อเช้าแล้วเขาจะล็อกดาวน์จังหวัดก็เลย
อ๋อ
โอ้มาสู่อีกูบ่ได้มันเสียนั่นจนว่าสองโมงสองโมงครึ่งจะเลยขึ้นรถพอได้มา
ว่าอยู่คือปุบปับนะ
พวกแล่นนำสนั่นปันพื้นแล้วบ่ทันพอห้องพอไห้
ย่านนั่นย่านล็อกดาวน์บ่ย่านเขาล็อกดาวน์มุกดาหาร
ปึ๊บปัน เออย่านเขาล็อกดาวน์จังหวัด
ปู่ผ่องก็เลยรีบรีบกลับนะคะ ว่าอยู่อยู่ๆก็คือมานะ
ก็เลยก็เลยรีบมาส่งกูบ่ได้ แต่ฉุกเฉินก็มาเอาคือเก่า
เจ้าคืออั่นเจ้าคือบ่อยู่พุ่นแหน่โพ
อืมอืม
อยู่ไสก็ได้บ่ได้ห่วงกับจีนี่
นั่นยังจังว่าแหละที่จริงเจ้าน่าจะอยู่น้ำน้องโอมน้องน้ำมนต์เลย
นะก็เขาลงเขาก็ปิดโรงเรียนไหมเขาบ่ให้เขาล็อกโรงเรียน
บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะอ๋อเออมัน
เขาล็อกโรงเรียน
โอ
ก็อยู่บ้าน
นะ
้
จัง
เรียนอันนั้น
เพราะ
ซั่นก็ได้ส่งเขาเขามาเรียนออนไลน์
บ่เรียนออนไลน์บ่
เรียน
ไป
โอ
ออนไลน์ทุกมื้อนั้น
้ ก็ย้อนว่าบ่มีน้องกินนี่แหละเจ้า
อืม
จังเป็นตับไปอยู่น้ำน้องโอมน้องน้ำมนต์
เอ้ยไปคือเก่าเขาโรงเรียนเลยผมก็ไปอยู่พุ่นแล้วมันมาเขาติดแอร์บ่แล้วนั่งเย็นสวยๆอยู่บ่ได้
นี่คือเหตุผลที่ปุ๊บปั๊บก็กลับมานะคะแอดก็งงเหมือนกันว่าทำไมพ่อกลับมา
มีพัดลมเลยข้างนอกเขาเฮ็ดแล้วเขาติดแอร์เลย
เพราะว่าเขาจะล็อกดาวน์จังหวัดนะคะ
นั่นแหล้ว
มีแอร์สามตัวพุ่นมัน
ถ้างั้นจะกลับมาบ้านไม่ได้อีกนานเลย
นั่นแหล้วเจ้าก็สิมานอนฮ้อนหยังอยู่นี่
เย็นสวยๆ ยาแล้วเพราะว่าคือฮอด
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอตัวไปสายข้าวก่อนนะคะทำกับข้าวก่อนนะคะ
คือฮอดไปไปมาได้ตัวมันหย่อแผ่นดินได้เพียง
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าทำเมนูอะไรต้อนรับปู่ผ่องกันนะคะ